ตอนนั้นถ้าไม่มีปฏิกิริยากลับเนี่ยนะของยุโรปเนี่ยที่เพิ่งประชุมไปเมื่อ6ปีนะออกมาสะท้อนให้เห็นเนี่ยเซเลนสกี้เหนื่อยเลยเพราะอังกฤษดันพูดมาก่อนเลยพร้อมที่จะส่งกำลัง 40,000 คนทำให้ในประเทศอังกฤษเนี่ยอย่างเฮ้ยฝ่ายค้านเฮ้ยจะเอากำลังทหารมาอะไรอย่างเงี้ยไหมฝรั่งเศสก็สวนกลับทันทีเรื่องข่าวกรองไม่ต้องห่วงมีทันทีทำให้ทางเซเลนสกี้เนี่ยเริ่มมั่นใจเพราะแนวที่ตอนที่นายกอังกฤษออกมาพูดล่วงหน้าเนี่ยยุโรปพร้อมสนับสนุนทางการทหารยูเครนและด้านเศรษฐกิจรับรองสันติภาพรับรองความมั่นคงยูเครนแล้วต้องมียูเครนนะร่วมพูดคุยด้วยแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องเนี่ยเพิ่มศักยภาพปกป้องไอ้ดินแดนของยูเครนมันก็เลยทำให้ยูเครนเนี่ยเกิดความมั่นใจฉะนั้นถ้ามีการเจรจาในวันสองวันเนี่ยอย่างน้อยยูเครนก็ไม่อ่อนเปลี้ยเสียแรงมันจะนำไปสู่เรื่องที่สหรัฐต้องไปเบ่งกล้ามให้รัสเซียต้องยุติแน่ๆนาโต้
ค่ะ
EU เนี่ยเขาผนึกเต็มที่สหรัฐก็อาจจะต้องกลับมาบอกว่าผนึกกำลังกับนาโต้ EU ละณตอนนี้สหรัฐถ้ายังดำรงบอกว่าอาจจะกลับมาช่วยเหลือยูเครนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์การสู้รบรัสเซียเหนื่อยเลย